ตั้งแต่หกโมง นี่ก็จะเที่ยงคืนแล้ว เจ้านายบอกให้มา ไม่รู้แกไปไหนเนี่ย นั่งรอไปรอมาเนี่ย เดี๋ยวก็เจอผี macbook อีกเนี่ย ยุงก็เยอะโอ้โหเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย มายาง ผมกลัวผี macbook นะครับ นั่งเล่นเกมรอเจ้านายแล้วกันเราโอ้ยเกมนี้มันว่ะ เอาแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเจ้านายยังไม่มา <laughs> เอาไปเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่เอาแล้วนะผีอะ รอบก่อนก็ผีแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ เนี่ย หรือว่าไฟตกวะเจ้านายเราแกล้งหรือเปล่าเนี่ย ไม่เอานะเจ้านายไม่เอาผมกลัวฮันนะ เนี่ย เออต้องได้อย่างนี้สิไฟอ่ะ
เป็นไงบ้างล่ะพ่อหนุ่ม งานไม่มีเลย
I am smile it service ถ้าจะรับคิดจะยิ้มขอยิ้มสมครับมีท่านไหนบ้างไหมครับที่จะรับและสดับจะไม่หลับแน่นอนครับพี่สัญญาเพชรโอแอร์แม็กแข็งแหลกโจแตกแบบเสื่อมโทรเข้าไม่ได้แจ้งเตือน ว่าแค่จากงานจะเข้าอะครับสมสมนะครับคุณพี่สมัยที่ครับพี่เชื่อใจได้เลยฉันนี่งานดีระดับมืออาชีพสมสมเลยครับคุณพี่อะไรมียินดีจะให้งานโดนแนวเดียวทันใจใช้ได้คุยง่ายครับพี่